สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับ ต้นแววมยุราจ้ะ แววมยุรา ก็เป็นพืช บางคนก็จะเรียกว่าเป็นวัชพืช เพราะว่าเกิดอยู่แถวตามป่าตาม ใน สวนในทุ่งนาก็มีค่ะ ในรอบๆทุ่งนาไม่ใช่ในทุ่งนาข้างๆป่าอย่างนี้ค่ะ ชอบเกิด ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้คนนิยมเอามาทำไม้ประดับค่ะ เอามาปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ ดัดแปลงพันธุกรรม เป็นสีต่างๆผสมกันเป็นสีต่างๆ หลากหลายมากเลยจ้ะ แต่สำหรับสีดั้งเดิมของเขาก็จะมี สีม่วงนี่แหละค่ะ ม่วงเข้มม่วงอ่อน แล้วก็ ออกสี แดง นิดนึงออกสีแดงออกชมพูนะคะ เคยเห็น แต่ตอนนี้มีทุกสีก็ว่าได้ตามร้านต้นไม้ เพราะว่าคนนิยมเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับ และก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ สำหรับ อยู่แถวป่าก็เห็นเยอะก็อยากจะถ่ายมาให้พี่น้องได้รู้ว่า เหมือนวัชพืชแต่ชื่อเขาเพราะพริ้งมากค่ะ แถว บางพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางที่พื้นที่ก็จะเรียก ต้นเกล็ดหอย ส่วนมากคิดว่าเกล็ดหอยแถวบ้านเรียก แล้วก็แววมยุเรศก็มีค่ะ สามสี หญ้าลิ้นเหงือก หรือว่าหญ้าลำโพง หลายชื่อแล้วแต่ท้องถิ่นจะเรียกกัน แต่ที่บ้านเรียกต้นเกล็ดหอย เพิ่งจะมารู้ตอนที่เปิดดูใน Google นี่แหละค่ะ <laughs> หรือไม่ก็เห็นอยู่ที่เพื่อนๆเขาลง YouTube ก็เห็นอยู่ว่าเป็นดอกแววมยุราอ้าวมันเหมือนดอกเกล็ดหอยบ้านเราอะไรก็เลยลองมาศึกษาดู สำหรับ สรรพคุณทางสมุนไพรของต้น แววมยุรานี่นะคะก็มี ไม่มากส่วนมากก็จะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ มีแค่ใช้รากสดมาทุบพอบุบๆแล้วก็อมแก้ปวดฟันค่ะ แต่ยังไม่เคยลองใช้อันนี้คณะ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะเขาวิจัยออกมาแล้วก็ว่าสรรพคุณสามารถใช้ของรากใช้เป็นยาอม ทุบบุบๆแล้วก็มาอมยัดตรงฟันที่เราปวดช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ค่ะ แต่สำหรับ ทาง ช่องก็พลาดไม่ได้ค่ะถ้าเห็นความสวยงาม <laughs> โดยเฉพาะสีม่วงเป็นสีโปรด ก็อดที่จะถ่ายมาให้พี่น้องได้รู้แล้วก็นำเสนอสาระดีๆเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับสมุนไพรก็ควรศึกษาต่อยอดให้ดีก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะปรึกษาผู้ที่มีความรู้ด้านสมุนไพรจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไปกับดอกมยุราสวยๆแววมยุราจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อเป็นการเตือนว่าเราได้มีคลิปใหม่อัพคลิปใหม่ขึ้นมาเราก็จะได้ดูก่อนใครค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ